ตอนที่ 163 การสังหารราชาเทพครั้งแรก หลัวเฟิงรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงพลังอันน่ากลัวที่กำลังจะมาถึง ซึ่งดูเหมือนจะมีความสามารถที่จะกัดกร่อนทุกสิ่ง หากร่างกายที่แท้จริงของเขาอยู่ที่นี่ เขาพอจะสามารถต่อกรกับมันได้ แต่ด้วยร่างโคลนเพียงตัวเดียวหลัวเฟิงก็ไม่มั่นใจว่าจะพอไหวไหม โมโรซาเตรียมแผนสำรองไว้ซะ หลัวเฟิงสั่ง แผนสำรองหรือ โมโรซาที่พร้อมจะชมการต่อสู้รู้สึกตัวสั่นเมื่อเขามาถึงทวีปต้นกำเนิด ตัวตนของโมโรซาในฐานะสัตว์ร้ายแห่งขอบเขตจะไม่ถูกเปิดเผยจนกว่าเขาจะมีพละกำลังสูงสุด แต่เจ้านายต้องมีแผนสำรอง ซึ่งก็คือการใช้ความสามารถล่องหนและไร้รูปร่างที่เจ้านายมี ในเวลานั้นจะใช้แผนสลับตัวตนกันหลัวเฟิงจะกลายเป็นโมโรซา โมโรซาจะกลายเป็นหลัวเฟิง และพวกเขาจะปกป้องซึ่งกันและกัน หลังจากกลายเป็นหลัวเฟิง โมโรซาก็จะสามารถใช้พลังที่น่าสะพรึงได้มากขึ้น ตกลงข้าจะรอรับคำสั่งตลอดเวลา โมโรซาตั้งตารอคอย เรื่องต่างๆไม่น่าจะร้ายแรงขนาดนั้น เฝ้าดูไว้ หลัวเฟิง กล่าวและผ่านเรือบินไปยังโลกภายนอกทันที ม่ออี้ชิงหยานและภรรยาของเขาเฝ้าดูการต่อสู้ระดับราชาเทพที่กำลังจะเกิดขึ้นภายนอกเรือบิน ผู้ติดตามที่อยู่ข้างๆต่างก็หวาดกลัว เพราะถึงอย่างไรการได้เห็นการต่อสู้ในระดับนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่หายาก จงดูอย่างระมัดระวังล่ะ โมโรซาเหลือบมองม่ออี้ชิงหยานและพวกเขา ถ้าสถานการณ์ไม่ดี ข้าจะส่งเจ้าเข้าไปในสมบัติแห่งอวกาศชั่วคราว ครับท่านอาจารย์รอง ม่ออี้ชิงหยานและภรรยาของเขาเฝ้าดูอย่างระมัดระวัง หลัวเฟิงลอยอยู่กลางอากาศโดยไม่มีอาวุธใดๆในระยะไกลมีหมอกสีเทาขนาดใหญ่ เมฆก้อนโตนี้แผ่รังสีแห่งความชั่วร้ายราวกับว่ามันจะกัดกร่อนและทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ไม่เหลือซาก ข้ารู้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของทวีปต้นกำเนิดในสมัยโบราณ แต่ข้าไม่รู้จักเจ้า หลัวเฟิง มองไปที่อีกฝ่าย ข้าได้ยินมาว่าอาณาจักรสวรรค์เงาจะมีวิธีลับในการซ่อนสมาชิก มันทรงพลังจริงๆ สำหรับพลังลึกลับที่สามารถส่งพลังต่อสู้ระดับจักรพรรดิได้นั้น หลัวเฟิงย่อมไม่กล้าที่จะประมาท ยังมีสิ่งต่างๆ มากมายที่เจ้าไม่เข้าใจไอ้หนู เมฆหมอกสีเทาปรากฏขึ้นและจ้องมองไปที่หลัวเฟิง ใครจ้างวานให้เจ้ามาทำอย่างนี้ล่ะ หลัวเฟิงกล่าว เจ้ากระทำเช่นนี้กับคนรับใช้และลูกศิษย์ของข้า เจ้านี่มันชั่วช้าจริงๆ อาณาจักรเงาสวรรค์ไม่เคยทรยศต่อนายจ้าง กลุ่มเมฆหมอกสีเทาไม่รู้ตัวตนของนายจ้าง ท้ายที่สุดแล้วมีผู้คนในอาณาจักรเงาสวรรค์ที่รับผิดชอบคำสั่งของลูกค้าเท่านั้น ข้าไม่จำเป็นต้องจัดการกับเจ้าสำหรับภารกิจนี้ แต่ข้าจะพยายามสังหารคนรับใช้และสาวกของเจ้าให้ตายต่อหน้าอย่างทุกข์ทรมาน หลัวเฟิงมองไปที่อีกฝ่าย ข้าจะไม่เมตตาเจ้าหากทำเช่นนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆ เจ้ามีคุณสมบัติที่จะแสดงความเมตตาได้เหรอ กลุ่มเมฆหมอกสีเทาหัวเราะเสียงดังก้องระหว่างสวรรค์และโลก กฎเกณฑ์ระหว่างสวรรค์และโลกกำลังเปลี่ยนแปลง ส่งผลต่อทิศทางของเรือบินในระยะไกลอย่างรวดเร็ว ทั้งโลกดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีเทา แย่แล้วสิ คู่รักม่ออี้ชิงหยานในเรือบินเห็นโลกที่เดิมทีมีสีสันสดใสกลับกลายเป็นสีเทาสนิท ทั้งคู่มีความรู้สึกว่าหายนะกำลังมาเยือน พวกเขาก็กลัวว่าจะตาย และในโลกสีเทา ร่างของหลัวเฟิงก็หายตัวไปอย่างกระทันหัน หยดน้ำสวรรค์และโลก โลกหยดน้ำขนาดใหญ่ยักษ์ปรากฏขึ้น ครอบคลุมพื้นที่รอบข้างนับล้านล้านกิโลเมตร ปกป้องเรือบินและเมฆสีเทาขนาดใหญ่ ในโลกหยดน้ำขนาดยักษ์กฎของสวรรค์และโลกก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน และพื้นที่สีเทาก็ถูกระงับอย่างรวดเร็ว ความเข้าใจของเจ้าเกี่ยวกับกฎดูเหมือนจะอยู่ในระดับปานกลางใช่ไหม โลกหยดน้ำขนาดมหึมาแสดงภาพลวงตาของหลัวเฟิง ภายใต้การชี้นำของมรดกพิเศษ รูปแบบชีวิตโลก หลัวเฟิงได้บรรลุ รูปแบบตรีเอกภาพ ทั้ง5รูปแบบ ซึ่งแตกต่างอย่างเป็นธรรมชาติจากรูปแบบแม่น้ำดำที่บรรลุโดยบังเอิญ รูปแบบน้ำหยดนั้นถูกบันทึกไว้ในรูปแบบชีวิตโลก และเหมาะสมที่สุดสำหรับการแสดงโลก โดเมนการโจมตีระยะไกลและกลอุบายอื่นๆ เมื่อส่งโคลนออกไปเพียงจำนวนน้อย รูปแบบน้ำหยดจะเหมาะสมที่สุด นั่นเป็นเพียงอิทธิพลตามธรรมชาติของข้าที่มีต่อสวรรค์และโลก เมฆหมอกสีเทากล่าว และในเวลาเดียวกันก็ตระหนักถึงพลังของหลัวเหอ คนแรกในอาณาจักรแห่งความโกลาหลโคลน เพียงตัวเดียวก็สามารถระงับอิทธิพลของเขาบนสวรรค์และโลกได้ เจ้าเป็นเพียงโคลนตัวเล็กๆ เจ้าจะมีพลังมากแค่ไหนกันเชียว เจ้าจะมาขวางทางข้าได้อย่างไง ทันใดนั้น เมฆหมอกสีเทาก็ระเบิดออกพุ่งไปข้างหน้าราวกับท้องฟ้าถล่มทลายและแผ่นดินแตกแยก ไม่ว่าจะผ่านไปทางไหน ชั้นอวกาศทั้งหมดก็ถูกทำลายล้าง หลัวเฟิงสามารถบอกได้ในทันทีว่าพลังของคู่ต่อสู้ยังคงถูกจำกัดอยู่ เขาเกรงว่าช่วงเวลาที่เขาสัมผัสจะเป็นช่วงเวลาที่ระเบิดออกมาอย่างสมบูรณ์ โลกหยดน้ำของข้านั้นเป็นเพียงหยดน้ำนับพันหยดเท่านั้น และมันไม่สามารถทนต่อการปะทะกันแบบตรงๆเช่นนี้ได้ หลัวเฟิงเข้าใจประเด็นนี้ดีมันเป็นเพียงร่างโคลนที่มีหยดน้ำเพียง 1,000 หยดเท่านั้น ว้าว หยดน้ำขนาดใหญ่ของโลกแยกออกเป็น 360 หลัวเฟิงทันที โคลนที่หลัวเฟิงส่งมามีหยดน้ำ 1,000 หยด และสามารถร่ายโคลนได้สูงสุด 1,000 ตัว น้ำแต่ละหยดถูกสร้างขึ้นจาก 100.8 ล้านล้านอนุภาค เทียบได้กับสิ่งมีชีวิตในชั้นความโกลาหลที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งมีชีวิตในชั้นความโกลาหลที่สมบูรณ์แบบนี้ มีความแข็งแกร่งสูงสุดของอาณาจักรความโกลาหล แม้ว่าจะใช้กลอุบายธรรมดาก็ตาม หยดน้ำของหลัวเฟิง สามารถเข้าถึงพลังระดับเหนือขอบเขตความโกลาหลได้ เมื่อใช้กลอุบายระดับราชาเทพหนึ่งแผลเป็นในสองชีวิต วัฏจักรแห่งชีวิต และความตาย 360 หลัวเฟิง กลายเป็นแสงดาบ 360 ดวงทันที แสงดาบแต่ละเล่มคือ เทคนิคดาบระดับราชาเทพ ตัดหนึ่งขาดสอง เหตุผลในการใช้ท่านี้ก็คือว่าในแง่หนึ่ง มันสามารถสร้างรูปแบบดาบได้ และในอีกแง่หนึ่ง มันเป็นท่าที่ง่ายที่สุดสำหรับหลัวเฟิง ที่จะทำได้ และยังมีภาระต่อจิตใจน้อยที่สุดอีกด้วย หลังจากบรรลุถึงเจตจำนงสูงสุดของราชาเทพแล้ว หลัวเฟิงก็สามารถสร้างร่างโคลนมากกว่า100ร่าง เพื่อทำการตัดเป็นสองส่วนในเวลาเดียวกัน ครั้งนี้เขาสามารถใช้ร่างโคลน 360 ร่าง เพื่อทำการตัดพร้อมกันได้ แต่เขาได้กินผลวิญญาณคริสตัลหุนหยวน และชิงซินไปแล้วผลของของเหลว ตอนนี้การคิดของหลัวเฟิงเร็วขึ้นมาก เมื่อเทียบกับเมื่อก่อน และสภาพจิตใจของเขาก็ดีขึ้นด้วย ดังนั้นเขาจึงสามารถบรรลุขั้นตอนนี้ได้ มีเมฆสีเทาขนาดใหญ่ลอยเข้ามา แต่ข้าก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่า แสงดาบที่หนาแน่นมากถึง 360 ดวงพุ่งทะลุเข้ามาทันที และเมื่อแสงเหล่านั้นทะลุผ่านร่างของมันไปแล้ว พวกมันก็ทำลายล้างอย่างรุนแรงมาก แสงดาบ 360 ดวงทำงานร่วมกัน คอยรัดคอและทำลายล้างอย่างต่อเนื่อง และเมฆสีเทาขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก็ถูกกลืนกินไป เขาจะแข็งแกร่งได้ขนาดไหนด้วยโคลนเพียงตัวเดียว เมฆสีเทาขนาดใหญ่ไม่สามารถเชื่อได้ เขาไม่รู้ว่าในแง่ของการโจมตีระยะไกล นี่เป็นหนึ่งในท่าไม้ตายสูงสุดของหลัวเฟิงแล้ว แน่นอนว่ายังมีท่าโจมตีระยะไกลที่แข็งแกร่งกว่าอีกด้วย ซึ่งต้องชดเชยด้วยปริมาณตัวอย่างเช่น การควบคุมแสงดาบน้ำ10 ล้านหยดในเวลาเดียวกัน ทำการฟันดาบแม่น้ำที่มีเฉพาะที่ธรณีประตูของอาณาจักรแห่งความโกลาหลเท่านั้น ด้วยขนาดของแสงดาบหลายสิบล้านแสง พลังของมันจึงแข็งแกร่งกว่ารูปแบบดาบของหลัวเฟิงในขณะนี้ อย่างไรก็ตามหลัวเฟิงส่งเพียงโคลนมาเท่านั้น แย่แล้ว พลังในการสร้างรูปแบบดาบด้วยทักษะดาบระดับราชาเทพนั้นน่ากลัวอย่างแท้จริง หลัวเฟิงสามารถฆ่าบรรพบุรุษอู่เซียงในพื้นที่อนันต์ได้ด้วยดาบเพียง 36 เล่ม อย่างไรก็ตาม บรรพบุรุษไร้เงาในพื้นที่อนันต์ไม่สามารถใช้แม้แต่สาขาของถนนสายนี้ และความแข็งแกร่งของเขายังด้อยกว่าร่างกายจริงมาก การดำรงอยู่ลึกลับที่อยู่ตรงหน้าข้านั้น แท้จริงแล้วคือรูปแบบที่แท้จริงของมันในทวีปต้นกำเนิด รากฐานนั้นมีความล้ำลึกอย่างยิ่ง ในอดีตหลัวเฟิงเคยรังแกคู่ต่อสู้ด้วยร่างกายที่เรียกได้ว่าไม่มีที่สิ้นสุด แต่ตอนนี้กลับตรงกันข้ามร่างกายของคู่ต่อสู้มีขนาดใหญ่โตอย่างน่าสะพรึงกลัว พลังงานสำรองในร่างกายที่แท้จริงของเขาช่างน่ากลัวเกินไป แม้ว่าข้าจะกินแสงดาบทั้งหมดข้าก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้มากนัก หลัวเฟิงดูเหมือนจะต่อสู้ไปมา แต่เมื่อรูปแบบดาบรัดคอเขา ขณะที่กัดเซาะร่างกายของคู่ต่อสู้ แสงดาบของตัวเขาเองก็สูญเสียไปอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ร่างโคลนของเจ้าสามารถเป็นผู้นำในแดนแห่งความโกลาหลได้เลยนะเนี่ย แต่น่าเสียดายที่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเพียงร่างโคลนเท่านั้น พวกคนของเจ้ายังไงก็ต้องตาย พร้อมกับเสียงดังกึกก้องแสงดาบ 360 ดวงของหลัวเฟิงก็ทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ บนเรือบินโมโรซา ม่ออี้ชิงหยานและภรรยาของเขารวมถึงคณะผู้ติดตามต่างเฝ้าดูด้วยความกังวล เดิมทีพวกเขายังคงตั้งตารอที่จะชมชุดดาบที่ถูกเปลี่ยนแปลงโดยนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ หลัวเหอบีบรัดเมฆสีเทาขนาดใหญ่แต่ตอนนี้ พวกเขากำลังจะพ่ายแพ้ อาจารย์เป็นเพียงร่างโคลน แต่ศัตรูคนนี้คือร่างจริงของเขา หากร่างจริงของอาจารย์มา ศัตรูคนนี้จะไม่สามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอน ม่ออี้ชิงหยานมั่นใจในอาจารย์ของเขามาก แต่เขาก็รู้ด้วยว่าสถานการณ์นี้ไม่ดีมากนัก อาจารย์ไม่สามารถหยุดเขาได้ และข้าอาจจะตายด้วย ม่ออี้ชิงหยาน มองไปที่ภรรยาของเขาที่อยู่ข้างๆเขา แต่จิตใจของเขากลับรู้สึกสงบมากกว่าที่เคย ท่านจะตายไหม จางหยุนก่อมองไปที่หมอม่ออี้ชิงหยาน และยิ้มเล็กน้อย ชิงหยาน พวกเรายังอ่อนแอเกินไปในโลกใบนี้ หยุดพูดไร้สาระแล้วรีบหาที่ซ่อนตัวซะ โมโรซาโบกมือและอุ้มมออี้ชิงหยาน จางหยุนก๋อ และผู้ติดตามของเขาจำนวนมาก โมโรซาดูประหม่าภายนอกแต่ภายในกลับตื่นเต้นมาก นายท่านต้องการเริ่มแผนสำรองหรือไม่ โมโรซาถามเขาเริ่มรู้สึกกระหายน้ำแล้ว ไม่จำเป็นในตอนนี้ หลัวเฟิงตอบ ฮะท่านว่ายังไงนะ โมโรซารู้สึกประหลาดใจนายท่านมีเคล็ดลับอื่นๆอีกไหม ร่างโคลนอันทรงพลังของปรมาจารย์อยู่ในเมืองหูหยาง เมืองเซียงเจีย และสถานที่อื่นๆ ซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลจากที่นี่ตามหลักเหตุผล แล้วพวกมันไม่สามารถมาที่นี่ได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่างการต่อสู้อันเป็นชีวิตและความตาย ในส่วนของการใช้สมบัติเพื่อเปิดช่องทางเวลาและอวกาศนั้น ศัตรูที่ระดับราชาเทพไม่สามารถเฝ้าดูช่องทางเวลาและอวกาศก่อตัวขึ้นอย่างเสถียรได้ ในขณะที่กำลังทำลายดาบแสง 360 เล่ม ก็มีเมฆสีเทาขนาดใหญ่พุ่งเข้าหาเรือบิน ฮึม เงาของหลัวเฟิงปรากฏขึ้นในโลกหยดน้ำมองดูก้อนเมฆสีเทาขนาดใหญ่ด้วยความเย็นชา การจัดรูปแบบมีดได้บีบคอซึ่งกันและกัน และพลังของทั้งสองฝ่ายกำลังทำลายล้างและกลืนกินซึ่งกันและกัน หลัวเฟิงยังสามารถสัมผัสได้ถึงเจตจำนงที่บรรจุอยู่ในพลังของอีกฝ่าย หลัวเฟิงตัดสินอย่างคลุมเครือว่าเจตจำนงทางจิตวิญญาณของอีกฝ่ายนั้นไม่น่าจะแข็งแกร่ง มันควรจะเป็นแค่ความประสงค์ของราชาเทพระดับแรกเท่านั้น ทำลายซะ หลัวเฟิงไม่ลังเลใจที่จะใช้เทคนิคเหลียนหยวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับอิทธิพลของเหลววิญญาณชิง ที่มีต่อวิญญาณหลัวเฟิงรู้สึกเพียงว่าคราวนี้เทคนิคเหลียนหยวนได้รับการปฏิบัติอย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้น ฮะ ทันใดนั้นเมฆหมอกสีเทาขนาดใหญ่ก็มองไม่เห็นอะไรอีกเลย มีเพียงดวงดาวสูงตระหง่านที่พวยพุ่งผ่านมันไปเท่านั้น พลังของดวงดาวสูงตระหง่านเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกสั่นสะท้านและสิ้นหวัง และเขาก็ถูกบดขยี้ในทันที ไม่ไม่ไม่ ในขณะนี้เขาตระหนักถึงชะตากรรมของเขาแล้ว พับ ในทันใดนั้นภายใต้พลังทำลายล้างของดวงดาวที่หมุนเวียน จิตวิญญาณและความตั้งใจของเขาถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น ไม่เหลืออะไรทิ้งไว้เบื้องหลัง เมฆหมอกสีเทาขนาดใหญ่ที่แต่เดิมมีพลังมหาศาล กลับค่อยๆเล็กลง และในที่สุดก็กลายเป็นหมอกสีเทา คล้ายของเหลว ร่างที่แท้จริงของเขาเป็นแค่หมอกสีเทาเท่านั้น หรือหลัวเฟิงบินเข้ามาใกล้และมองดูหมอกสีเทา ฉากการต่อสู้ของพวกเขายังปกคลุมไปด้วยโลกที่เปียกชุ่ม ทำให้ยากที่โลกภายนอกจะมองเห็น มีเพียงโมโรซาซึ่งอยู่ในยานอวกาศที่อยู่ห่างไกลเท่านั้น ที่สามารถมองเห็นทุกสิ่งได้อย่างชัดเจน ตายแล้วเหรอ โมโรซาจ้องมองฉากนี้ตาของเขาเบิกกว้างขึ้น ศิลปะลับแห่งเจตจำนงอีกแล้วเหรอ โมโรซาเก็บเรือบิน และไปถึงฝั่งเจ้านายอย่างรวดเร็ว นายท่าน สิ่งมีชีวิตระดับเทพราชาผู้นี้คือใครกัน โมโรซาจ้องมองหมอกสีเทาที่อยู่ตรงหน้าด้วยความอยากรู้อยากเห็น หมอกนั้นควบแน่นเป็นของเหลวไหลช้าๆ และยังคงกัดเซาะบริเวณโดยรอบ ข้าไม่รู้ แต่นั่นคือร่างที่แท้จริงของเขา หลัวเฟิงกล่าว ข้าเชื่อว่าข่าวการตายของราชาเทพองค์หนึ่ง จะแพร่กระจายไปทั่วทวีปต้นกำเนิดในไม่ช้านี้ จากนั้นเราจะได้รู้ว่าเขาคือใคร ท่านมอบร่างกายนี้ให้ข้าได้ไหม โมโรซาโลภเล็กน้อย เขาใช้เวลามากกว่า100 ศตวรรษ เพื่อที่จะได้เป็นราชาเทพ หากเขาเพียงแค่พึ่งพาการดูดซับพลังงานจากสวรรค์และโลก มันก็จะช้าเกินไปการดำรงอยู่ระดับราชาเทพนี้ ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากเส้นทางของเขาเอง จะเป็นประโยชน์อย่างมาก หากเขากลืนมันเข้าไป ข้าจะศึกษาเรื่องนี้ก่อน แล้วจะส่งไปให้เจ้าหลังศึกษาเสร็จ หลัวเฟิงโบกมือเพื่อปัดหมอกสีเทาออกไป ข่าวที่ข้าสังหารราชาเทพผู้นี้จนสิ้นแล้ว จำไว้ว่าต้องเก็บเป็นความลับครับนายท่าน โมโรซาตอบทันทีหลัวเฟิงพยักหน้านี่เป็นครั้งแรกที่เขาสังหารราชาเทพได้สำเร็จ ตั้งแต่เขามาที่ทวีปต้นกำเนิด แน่นอนว่านั่นเป็นเพราะจิตใจและเจตจำนงของราชาเทพผู้นี้อ่อนแอ เมื่อพิจารณาจากการโจมตีเขาแทบจะฆ่าจิตใจและเจตจำนงระดับแรกของราชาเทพไม่ได้ในตอนนี้ หากจิตใจและเจตจำนงของราชาเทพผู้นี้แข็งแกร่งขึ้น 30% ถึง 50% เขาคงกลัวว่าจะทำลายล้างคู่ต่อสู้จนหมดสิ้นได้ยาก